สวัสดีครับ เอากลับมางวดใหม่ 16 กรกฎาคม 2568 16งวดกลางเดือนงวดกลางเดือนงวดนี้ก็ ในสลากก็ยังมี อันนี้เหมือนเดิมเนาะก็ไอ้สลากปกติแล้วก็สลาก การกุศลการกุศลน่าจะเป็นรอบที่2รอบที่2น่าจะมีในสัญญาน่าจะเป็นประมาณปีหนึ่งนั่นแหละ ในประมาณปีหนึ่ง อันนี้เป็นสลากปกติ ในเว็บเป็นรูปของในเว็บไซต์แหละผมก็ ก๊อปมามันมี2รูปเนาะแล้วก็มีอันนี้สลากการกุศล เป็นรูปคล้ายๆเดิมเอาค่อยไล่เรียงไปที ละอย่าง เรามาดู งวดที่แล้วงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้วันสองวัน เมื่อวานหรือเปล่าเมื่อวานก็ชัดเจนเนาะออกตรงปกเลย ตรงปกเลยชัดเจนบนล่าง ตรงปกเลยตามนี้แหละ ตามนี้แหละอะไรนะบน2 2 4 6ใช่ไหมหรืออะไร6 4 2 6 4แล้วก็91ในสลาก ที่ทำไว้เนาะ ก็มีตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ที่ พูดไว้003อะไรเนี่ย อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีธรรมดาแหละเราก็ต้องดูให้มันเหมือนมีอะไรแต่ว่าตรงเนี้ยที่เอาให้ดูคือชัดๆเลยแล้วก็ทาสีให้ระบายให้ดูด้วย อย่างเงี้ยเนี่ย97 91เนี่ยมันก็เป็น91นั่นแหละถ้าคนซื้อหวยก็เป็น91 97ก็เราก็เห็นอยู่ว่าชัดเจนขนาดไหนเนาะ ใช่ไหมออก91เนาะ91ล่าง แล้วก็มี เอียงตรงนี้ก็ได้เนี่ยมันก็อยู่ในกลุ่มเลขเดียวกัน แล้วก็มี64 46 64 46ก็ตรงนี้แหละพอหันมาตรงนี้เป็น4ตรงนี้ เราหันมองตรงนี้เป็น4เป็น4ตรงนี้จาก9ก็กลายเป็น6แล้วตัวนี้เห็นไหมถ้าเรามองตามเหลี่ยมของ4มันก็ตัวเลขกลุ่มอันเดียวกันนั่นแหละ ประมาณนี้แหละก็อยู่ตรงนี้แหละ อาจจะชัดออกตรงนี้เนาะตรงนี้03นี่ไม่มีไม่ออกเนาะ ที่พวกเราดูอันตรงนี้ไม่มี แต่ตรงนี้ก็คือไม่มี7นี่ไม่มีเลยธรรมดาแหละแต่ว่ามันมีกลุ่มที่ ชี้ให้อยู่ที่เขียนให้เลยในกลุ่มเนี้ย ประมาณนั้นเนาะ ธรรมดาแหละมันก็ยากอยู่เพราะว่ามันก็มีสลากการกุศลซึ่งสลากการกุศลก็ มันพอจะเป็นทิศทางแต่ว่ามันแยกมาพวกเราก็ จะดู ยากสักนิดนึงเนาะ การกุศลไม่มี สองนี่ก็มีติดอยู่แต่ว่า 72เนี่ยไม่มี17ก็ไม่มีเนาะไอ้05นี่ก็ตรงนี้ก็ไม่มีแต่ว่ามันมีตรง ตรงนี้เนาะเป็นสี่เหลี่ยมเป็นเหมือนเลข4ธรรมดาแหละ แต่ว่าทิศทางก็คือตรงรูปเนี่ย ในรูปเนี่ยมีคน เรามาดูคนมีอะไรนะ2 6 4 2 4 6อะไรนั่นใช่ไหม ตรงนี้มี2คนกลุ่มนี้มี4คือมันแยกเป็นกลุ่มเราเห็นอยู่เราเห็นทิศทางอยู่ ข้างยืนเรียงกันอยู่นี่6ก็มันมีแล้วทิศทางแต่ว่าเรา อาจจะ บางคนก็ ดูได้บ้างบางคนก็ดูไม่รู้เรื่องอย่างผมที่ผมชี้ให้คือผม มองตั้งแต่ว่าคือเรามองเห็นตัวเลขแต่ไม่มีเลยในกลุ่มนี้ไม่มีเลย แต่มันมีคือลักษณะของการกุศลลักษณะ เราก็ต้องดูลักษณะ ใช่ไหม แต่มีเลขกลุ่มนี้คล้ายๆใกล้ๆนี่แหละที่มีใกล้ๆแบบ97 91อะไรเนี่ย ก็มีคล้ายแค่ตรงนี้เอง ฉะนั้นแล้วตรงนี้ของสลากการกุศลรอบเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นลักษณะ ทีนี้เราก็ต้องดูในแนวทางลักษณะเหมือนกันนี่เป็น คล้ายๆกัน คล้ายๆกันนะ นี่ เห็นไหมแต่ว่าเครื่องบิน สีคล้ายๆกันคนลักษณะก็คล้ายๆกัน มีคน7คนเหมือนกันแต่ลักษณะ อาจจะต่างกันไปเนาะหันซ้ายหันขวาเนาะเครื่องบินเนาะเห็นไหม การกุศลดูการกุศลก่อนแล้วกัน เนาะ รูปจริงอาจ จะมีตัวเลขหรืออะไรก็ ค่อยมาดูอีกรอบหนึ่งทีนี้ดูลักษณะ ลักษณะเหมือนมันไปเข้ากับไอ้เลข3ตัวใช่ไหม2 4 6 2 6 4มันมีลักษณะกลุ่ม4คนกลุ่ม2คน แล้วกลุ่มแถวยาวข้างล่างนี้ใช่ไหมแต่สีดำนี้ไม่เกี่ยวคนที่7นี้ไม่มีเลย เราทีนี้เรามาดูงวดนี้ งวดนี้เป็นเหมือนกัน ข้างบน2คนนี้อาจจะไม่เกี่ยว อาจจะหรือจะเกี่ยวหรือจะไม่เกี่ยว มี7คนเหมือนกันแต่ว่าข้างล่างเนี่ย มีอันนี้เหมือนกันมีอันนี้เหมือนกันนะสี่เหลี่ยมเหมือนกัน แล้วก็มีกลุ่มนี้3คนกลุ่มนี้3คน กลุ่มถือเนี่ยป้ายเนี่ย3คน งวดที่แล้ว4คนนะ งวดที่แล้ว4คนงวดนี้3คน แล้วก็มีกลุ่มริม ผู้หญิงผู้ชายเป็นคู่ตรงนี้ กระเป๋านี่2คน งวดนี้ก็เป็นคู่เหมือนกันแต่อยู่ซ้ายมือ2คนเหมือนกันแต่ว่าลักษณะเหมือนกำลังทำงานหรือเรียนหนังสืออะไรสักอย่างหนึ่งมีคอมพิวเตอร์เหมือนกัน งวดที่แล้วเป็นกระเป๋างวดนี้เป็นคอมพิวเตอร์2คนคู่หนึ่งเหมือนกัน กลุ่มนี้2คนกลุ่มนี้3คน ก็ เราก็ดูลักษณะคล้ายๆเรามองดูว่าก็มี2มี3ใช่ไหมมี2มี3แล้วก็แถวเนี้ยเป็น5ถูกไหม ประมาณนั้น แต่มีคน7คนเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าจะให้ดูตัวเลข งั้นรอบนี้ยังไม่ดูดีกว่า รอบนี้ยังไม่ดูว่ามันเหมือนอะไรมีตัวเลขอะไรที่เหมือนเนาะอาจดูรูปจริงดีกว่าอาจจะสบายตา เนาะ อาจจะสบายตากว่านี้ ทีนี้ มาดู สลากปกติ สลากปกติก็คือเขาบอกว่าสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนชุมชนบ้านทุ่งศรีจังหวัดแพร่ ชุมชนบ้านทุ่งศรีจังหวัดแพร่มี2รูปมี2รูปนะ อ้าวลืมพูดปักหมุดเลย ปักหมุดก็ เห็นอยู่บอกว่ามีกรอบสี่เหลี่ยมกรอบสี่เหลี่ยมมันมี4อยู่เนาะ ตรงนี้ที่บอกว่าเป็น30ก็ไม่มีแต่ตรงนี้เป็น169เป็นเลขท้าย3ตัวเนาะ169ตรงนี้แหละ แล้วตรงนี้ก็มีเป็นมองผิวเผินเหมือน0ใช่ไหม0ก็ไม่มี แต่พอมองลึกรายละเอียดก็เป็นตรงท้ายก็เห็นอยู่ว่าอะไร71991อะไรนะมันมีติดอยู่91ตรงนี้แต่มันจะดูยากมากบอกเลยว่าดูยากมาก เนาะ ไม่เป็นไรแล้วก็ดูครึ่งทิศทางมันก็มาแหละมันทิศทางมันถูกแหละหวังว่างวดหน้าอาจจะให้มาให้เราพิจารณาได้เร็วกว่านี้เนาะ อันนี้มาช้าไป สักล่วงหน้ามาล่วงหน้าสักวันสองวันก็ยังดีเนาะ พอได้ดูทิศทาง โอเคกลับมารูปปกสลาก ปกสลากก็ ในรูปอาจจะมีคนหนึ่งคนแล้วก็มีอะไรมั่งผลิตภัณฑ์ รูปไม่ชัดเลย รูปไม่ชัดเลยก็มี เหมือนกลองใช่ไหมมีอันนี้เป็นเหมือนหมวกอันนี้ดูไม่ออกผมดูไม่ออกเลยอันนี้เป็นน่าจะเป็นอะไร เป็นเครื่องดนตรีหรือเปล่าเครื่องดนตรีใช่ไหม หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ผมดูไม่ออกเลยแต่มันมีกลมๆมาแหละกลมๆแล้วก็จะมองว่าเป็นศูนย์เหมือนวันที่แล้วก็ไม่มีศูนย์เลย ใช่ไหมล่ะแต่ว่าจริงๆถ้ารูปจริงมันอาจจะมีตัวเลข รูปจริงอาจจะมีตัวเลขเนาะ คือมันดู เละเทะไปหมดรูปจริงดีกว่ารูปจริงอาจจะดู ใช่เนาะเรามาดูอีกรูปหนึ่ง แป๊บนึง อันนี้รูปจริงอีกรูปหนึ่งมันมีสองรูปเนาะนี่ รูปนี้มันมี เขาเรียกอะไรมันมีความคมชัดอยู่มันมีตัวเลขเล็กๆอยู่ ตัวเลขเล็กๆซึ่งผมเห็น แล้วผมก็ คิดเอาเอง ซึ่งเห็นด้วยตานี่แหละเห็นด้วยตานี่แหละในรูปจริงนี่นะในรูปของไอ้เว็บไซต์เขาเนี่ยนะ มันมีตัวเลขอยู่แต่ว่าในรูปจริงอาจจะนู่นนี่ไปเนาะ ถ้าเรามองกลมๆอย่างเงี้ยเราก็มองเห็นอย่างเงี้ยเป็นกลมสองกลมก็อาจจะว่ามองว่าเป็น8เป็น0อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่ามันมีตัวเลขอยู่เล็กๆอยู่ ซึ่งผมเห็นผมจะฝากไว้ ผมเห็นอยู่ประมาณ ประมาณ3ตัวเลขแต่ว่ามันอยู่คนละกลุ่ม3ตัวเลขเนาะตาผมเนาะ มองตรงนี้ตรงนี้ตรงปลายนิ้วมือผมนี่ตรงขาวๆตรงนี้ตรงนี้เป็นเลข5ตรงนี้เป็นเลข5ผมเอามือออก พวกท่านเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวผมขยายให้ดู นี่มองตรงนี้ตรงนี้เป็นเลข5ตาผมนะ อันนี้นี่รูปของเว็บไซต์รูปจริงเขานะรูป original เขานะ ผมก็พูดตามที่เห็นนี่แหละเอารูปจริงจริงอย่างนี้ก็เห็นอย่างนี้ก็อย่างนี้ ตรงนี้เป็นเลข5ฝากไว้ก่อนเราดูไปก่อนรูปจริง แล้วก็มาดูอีกรอบหนึ่ง จะให้สรุปตอนนี้ก็คงไม่ได้แต่ว่าเอาที่เห็นเราเริ่มแงะไปทีละอย่างเริ่มพาดูไปทีละอย่าง อันแน่นอนเดี๋ยวผมวาดรูปให้เหมือนเดิมมันแหละในรูปของ สลากปกติเนี่ยนะ เดี๋ยวผมวาดรูปให้ชัดๆเดี๋ยวผมวาดรูปให้ถ้ารูปจริงมา แล้วก็มีจุดที่2ตรงนี้เป็นเหมือนเลข8หรือเปล่าขาวๆขาวๆเหมือนเลข8ไหมนี่ตรงนี้ คล้ายๆคล้ายๆฝากไว้ก่อนเหมือนเลข8นะขาวๆตรงนี้เป็นเลข5เลข8แล้วก็มีตรงข้างบนนี่เป็นเลข6สีดำๆตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ เห็นไหม เอาแค่นี้ก่อนเห็นประมาณแค่นี้ก่อน เนาะประมาณแค่นี้ก่อนสำหรับมันมี2รูปแหละแต่มันเห็นรูปเดียว อย่างรูปเนี้ยเลข5ก็ไม่ชัดเลข8ก็ไม่ชัดเลข6ก็ไม่ชัดแต่ว่ามันเห็นอยู่รูปนึงแต่ตรงนี้มันเห็นมีเลข8อยู่ข้างบนนี่เห็น28นี่เห็น28อยู่ข้างบนนี่ยังไงนี่แหละตรงนี้แหละอีกรูปนึง ในรูปเนี้ยเห็น5 8ก็ไม่ชัดเท่าไหร่แต่เห็นเป็น8กับ6ใช่ไหม มี5มี8มี6ใช่ไหมรูปนี้นะ แต่อีกรูปนึง นะอีกรูปนึงเห็นเป็น8เห็นเป็น28อยู่ข้างบนนี่ตรงหมวกนี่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  เป็นเลขอยู่เป็นตัวเลขเลยเป็นตัวเลขเลยนี่ตรงนี้ โอเคป่ะ ฝากไว้ประมาณนี้ก่อน ก็ เดี๋ยวได้รูปจริงมารูปจริงที่ผมเอามาทำมาดูมาช่วยกันดูเนาะ ก็คงจะ มีให้พวกเราได้ตัดสินใจมีให้พวกเราได้เลือกสรรเหมือนเดิมมาแหละมายังไงทุกงวดก็มีมาให้ทุกงวด ก็ขอบคุณที่เข้ามารับฟังรับชม เนาะ ก็หวังว่าพวกเราจะโชคดีอย่างนี้ตลอดไปโชคดีในทุกๆงวดเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ